วัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แม่ครัวก้อยนะคะ ขอนำเสนอนี่เลยจ้า ไก่ต้มน้ำปลาร้านะคะ เตรียมเครื่องในการต้ม ตะไคร้ รากผักชี กระเทียมบุก ใบเตย พริกไทยดำบุก ให้ระวังน่องไก่นะ ลงไปในหม้อ แล้วเราก็เติมน้ำลงไปนะจ๊ะ นี่เรามาปรุงกัน นี่จ้า ใส่น้ำปลาร้านะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บนะจ๊ะ เติมซีอิ๊วดำหวานลงไปหน่อย เปิดเตาแก๊สได้เลยนะคะ ให้ใช้ไฟแรงนะคะ ใช้ไฟกลางตุ๋นไปอีกประมาณสัก 30 นาทีนะคะ เรารอไก่ให้สุกนะคะ มาทำน้ำจิ้มซีฟู้ด โขลกพริก ใส่น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา แล้วก็น้ำมะนาว ว้าว น่าทานจัง หอมแล้วนะคะ ตอนนี้ไก่เริ่มสุกแล้วนะคะ หอมน้ำปลาร้าจังเลย นี่ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ ว้าว น่าทานจังเลยค่ะ หอมด้วยนะคะ